สวัสดีค่ะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองเข้าใหม่อีกแล้วนะคะนี่นะคะคลิปนี้นะคะราคาเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาทค่ะอ่าเอาใจสายงบน้อยกันหน่อยนะคะนี่นะคะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ เริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาทนะคะคลิปนี้นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะนี่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว <laughs> นี่นะคะ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่นะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ แต่ว่ามีรอยนะคะ นี่เลยนะคะ มีตำหนินะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ มีตำหนินะคะ เป็นรอยสีลอกนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ อันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยได้นะคะ นี่นะคะสำหรับใครงบน้อยนะคะ ชุดนี้นะคะ สามพันเก้าร้อย บาท ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ แต่ว่าล้อมีรอยนะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครอยากใส่ล้อนะคะ พอได้ล้อนะคะ นี่นะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถหกรูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะหกรูตัวสูงค่ะ มีตัวเตี้ยแล้วก็ต้องมีตัวสูงให้นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ อันนี้ก็ขอบ สิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ยางชุดนี้เป็น สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ ใส่รถหกรูตัวสูงนะคะ นี่นะคะล้อนะคะ นี่นะคะ นี่ล้อแต่ละวงนะคะ นะคะนี่ นะคะ ดอกยางนะคะ ดอกยางค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีสองชุดนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ใส่รถหกรูตัวเตี้ยกับหกรูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ ชุดละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งค่ะ แต่ว่าล้อมีรอยนะคะนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาแล้วก็มาดูข้างหน้ากันบ้างค่ะ นี่ข้างหน้ามาใหม่สวยๆนะคะนะมีคะแบบคละแนวให้ดูเลยนะคะ อ่า ถ่ายชุดนี้ให้ดูก่อนนะคะ เข้าใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อก้านยก เอส ยู วี นะคะ เป็นสีดำหยอดแดงนะคะ ยางสองห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ซูแม็กนะคะ ปีสิบแปดนะคะ ดอกยางนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก้านยก เอส ยู วี นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ยางดีสติยางไทยนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ยางดีเซนติกปี สิบแปด นะคะ ยางไทยนะคะ เป็นล้องานไทยค่ะ งานอีตันนะคะ ชุดนี้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มาถ่ายนี่ค่ะ ทีเด็ดๆนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เริ่มจากชุดนี้เลยนะคะ แม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ล้อกิบๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ มีกินหนึ่งเส้นนะคะ นี่นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ ไร้รอยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ยางหน้าเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ ดอกนิ่มๆเลยนะคะ อ่า ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถหกรูตัวเตี้ยนะคะ มา แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะ ชุดนี้เงามาก ไร้ตำหนินะคะ ยางสวยด้วยนะคะ สภาพเหมือนเบิกนะคะ สภาพเหมือนเบิกใหม่นะคะ นี่ดอกกิฟเลยนะคะ ชุดนี้ไร้ตำหนินะคะ การันตีเลยค่ะ ดอกกิฟเลยนะคะ ดอกสดๆนะคะ แม็กเวลนะคะ เงากิฟนะคะ ไร้รอยนะคะ อาร์ วัน เอส เอฟ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะ ห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ เวลออฟลึกนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ โอ้ สภาพเบิกอย่างนี้นะคะ กิฟอย่างนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อใหม่นะคะ หนึ่งชุดนะคะ จัดโปรอยู่เลยนะคะ สภาพเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้เป็นแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ใหม่แกะกล่องนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ แหม ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ รัดยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกแน่นๆค่ะ ยางเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด คู่หลัง สอง เจ็ด ห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า สี่ ลูกนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ สเปคนี้นะคะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ อันนี้เป็นแม็กใหม่รัด ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ สเปคไม่ล้นด้วยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สภาพเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ การันตีไม่ล้นแน่นอนนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้สภาพเหมือนเบิกนะคะ ล้อใหม่ด้วยยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่สภาพเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ สุดคุ้มนะคะ ราคาลดลงมาได้อีกเยอะนะคะ จากที่เบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะล้อเวลเงาๆเลยนะคะ หลักพันนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ เงากิฟนะคะ เงาทุกวงนะคะ เงาแบบนี้ทุกวงเลยนะคะ ล้อเวลนะคะ ยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดค่ะนะคะ ดูดอกยางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ยางคู่หน้าเป็นสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดคู่หลังเป็นสองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปดนะคะ ล้อเงาเงากิบกิบเลยนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หลักพันค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ดูนะคะ ความแน่นนะคะ ดอกนิ่มๆนะคะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กไอแบนนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ สภาพเบิกค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางปียี่สิบสองเลย ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ นี่เดี๋ยวถ่ายตุ่มหน้ายางให้ดูนะเนี่ยดอกดอกสดมากนะคะ ดอกสดจริงนะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ รถวิ่งแค่แปดร้อยโลนะนี่นะ ตุ่มหน้ายางยังติดค่ะ รถลูกค้าวิ่งแค่แปดร้อยโลนะคะ เปลี่ยนออกนะคะนี่ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะนี่นะคะ รถวิ่งแค่แปดร้อยโลเท่านั้นนะคะ ใครอยากรู้ว่าเขาเปลี่ยนทำไมนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะนะคะนี่นะคะ สภาพเหมือนเบิกค่ะ แต่ราคามือสองนะคะ ล้อกิฟเลยนะคะ ล้อกิฟเหมือนใหม่เลยนะคะ กิฟเลย มีฝาดุมให้ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ฝาดุมครบเลยนะคะ ไอแบนกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอน รถหกรูตัวเตี้ยนะคะ รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ยางตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ สภาพเหมือนเบิก ฟังราคานะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ประหยัดกว่าเบิกตั้งเยอะนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ ชุดนี้นะ มาสองชุดนี้การยกเราถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วขออภัยด้วยค่ะ ถ่ายไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด สีบอลนะคะนี่คลีนคลีนนะ สีสวยนะ แต่แสงสีแดงมันส่องมาจากไหนไม่รู้นะคะเนี่ยสีบอลนะคะ สีสวยๆเลยค่ะ ยางสองห้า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 สิบแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยดอกแน่นนะคะ ดอกแน่นค่ะแน่ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงค่ะนะคะ เป็นล้องานไทยนะคะ งานอีตันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ยางนะคะ ยางเป็นสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดคู่หลังเป็นสองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ซี อี ยี่สิบแปดนะคะ อันนี้ก็ราคาหลักพันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น แม็ก ซี อี ยี่สิบแปดนะคะ ยางปี ยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ดอกแน่นๆค่ะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยค่ะ แล้วก็ล้อคอสมิกนะคะ ชุดนี้เป็นล้อคอสมิกนะคะ ล้อแท้เลยนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่ะ เรา เรามี ที อี ราคาโละๆถูกๆให้นะคะ นี่เลยนะคะ ที อี นะคะ หยอดแดงนะคะ กลางวันสีสวยมากนะคะ แต่อันนี้มันมืดแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แหม ห้าพันเก้าร้อย นะคะ นี่ ล้อไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่ายางนะคะ นี่นะคะ ยางก็จะดอกประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อได้หยอดแดงด้วยนะคะ นี่ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ที อี เหมือนกันใส่รถตัวเตี้ยนะคะ อ่า ชุดนี้ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ หกรูตัวเตี้ยนะคะ นี่เลย หกพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาเดี๋ยวดูตัวถูกให้นะคะ โลโลเลย แล้วก็มีล้อเวลนะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ แสงหมดแล้ว นี่นะคะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อเวลนะคะ ใส่รุ่นห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ที อี สามเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ดอกยางนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวลงถ่ายให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายตอนกลางวันนะคะ มีฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ อ่า นี่สองชุดนี้ค่ะ ชุดละ สามพันเก้าร้อย นะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลองอยู่คลองเจ็ดลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์เบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าใครอยากจะปักหมุด จี พี เอส นะคะ เข้ามาดูได้ที่ร้านได้เลยนะคะ ปักหมุดพิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนู ลอลิงสระอูนอหนู แล้วก็ยางแตกนะคะ นะคะ ร้านนะคะจะถึงก่อนหมุดนะคะ ไม่รู้นะคะ หมุดย้ายหมุดแล้วหมุดคาดเคลื่อนนะคะ ร้านจะถึงก่อนหมุดนะคะ อยู่ ขวามือนะคะ จะมีแม็กเรียงเยอะๆนะคะ ร้านจะถึงก่อนหมุดนิดนึงนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ร้านจะถึงก่อนหมุดนะคะอ่านี่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ แล้วก็ลืมแจ้งค่ะหน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อนะคะ ล้อเดิมล้อแต่งรับเทิร์นทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดไปอีกจากที่แจ้งนะคะ หรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ขอบคุณค่ะ